ตื่นจากหลุมมาแก้แค้น ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในภาคอีสานของประเทศไทยหมู่บ้าน ที่เงียบสงบ และเต็มไปด้วยวิถีชีวิตเรียบง่ายชาวบ้านต่างใช้ชีวิตตามวิถีของตน ไม่มีใครคาดคิดว่าสถานที่แห่งนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานสยองขวัญที่ยังคงหลอกหลอนผู้คนในหมู่บ้าน จนถึงทุกวันนี้ จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม เมื่อหลายสิบปีก่อนมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อ ดาว เธอเป็นสาวสวยที่ชาวบ้านหลายคนชื่นชมดาวเป็นคนเรียบร้อยและขยันขันแข็งแม้ว่าชีวิตของเธอจะไม่ได้มั่งคั่งแต่เธอมีหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความเมตตาดาวเติบโตมากับการช่วยครอบครัวทำไร่ทำนาในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ และเป็นที่รักของชาวบ้านทั่วไป แต่ชีวิตของดาวไม่ได้มีความสุขอย่างที่เธอต้องการ เพราะในหมู่บ้านมีชายหนุ่มผู้หนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเธอต้องเปลี่ยนไปอย่างไม่คาดคิด ชายคนนั้นชื่อว่า ก้าน ชายหนุ่มผู้ร่ำรวย และมีอำนาจมากที่สุด ในหมู่บ้านก้านไม่ใช่คนที่ดีนักเขาใช้ความร่ำรวย และอำนาจของเขาเพื่อควบคุมคนในหมู่บ้านคนที่ไม่เห็นด้วยกับเขามักจะพบกับปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการถูกข่มขู่หรือถูกลงโทษทางอ้อมผ่านการสั่งห้ามการทำการค้าในหมู่บ้าน ความรักที่ถูกกีดกัน ดาวมีคนรักชื่อ ทศ ชายหนุ่มผู้ซื่อสัตย์และขยันทศเป็นเพียงคนธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้มีเงินทองมากมาย แต่ความรักที่เขามีต่อดาวนั้นแท้จริง และบริสุทธิ์ ทั้งคู่มักจะใช้เวลาร่วมกันในยามค่ำคืนใต้แสงดาวนั่งคุยกันที่ชายทุ่งพูดคุยถึงอนาคต และความฝันที่พวกเขามีร่วมกันแม้ว่าทศจะรู้ดีว่าก้านชื่นชอบดาวแต่เขาเชื่อมั่นในความรักของพวกเขา และไม่เคยคิดว่านายก้านจะทำอะไรเกินเลย ทว่าความสงบสุขของทั้งคู่ถูกทำลายลงเมื่อก้านเริ่มเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของพวกเขามากขึ้น ก้านหลงไหลในความงามของดาว และคิดว่าสิ่งเดียวที่ทำให้เขามีความสุขได้คือการได้ครอบครองเธอเขาพยายามทุกวิธีทาง เพื่อให้ดาวมาเป็นของเขาแม้ว่าจะต้องทำลายชีวิตของทศก็ตาม แผนการชั่วร้ายของนายก้าน คืนหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนขณะที่ทศและดาววางแผนจะหนีไปใช้ชีวิต ร่วมกันก้านสั่งให้ลูกน้องของเขาจับตัวทศและดาวในคืนนั้นทศถูกลากไปขังไว้ ในกระท่อมร้างที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าไม่มีใครรู้ว่าทศถูกนำตัวไปที่ไหนส่วนดาวถูกพาตัวไปยังบ้านของก้าน ซึ่งตั้งอยู่ในมุมที่เงียบสงบของหมู่บ้าน ดาวถูกขังอยู่ในบ้านของก้าน และพยายามหาทางหนีออกมาแต่ทุกครั้งที่เธอพยายามเธอกลับถูกก้านข่มขู่และทำร้าย นายก้านไม่ยอมปล่อยเธอไปง่ายๆ และในที่สุดเขาได้กระทำการเลวร้ายที่สุดลงกับเธอดาวถูกทุบตีจนเสียชีวิต ในคืนนั้น เองร่างของเธอถูกฝังไว้ ในที่ลับๆที่ไม่มีใครรู้เหตุการณ์นี้ถูกปกปิดไว้ด้วยอำนาจของก้านที่ครอบงำชาวบ้าน เสียงกรีดร้องจากหลุมศพ แม้ว่าก้านจะสามารถปกปิดการกระทำชั่วร้ายของเขาได้แต่ความจริง ก็ไม่สามารถถูกซ่อนเร้นได้ตลอด ไปความโกรธแค้น และความอาฆาตของดาว ไม่ได้จางหายไปพร้อมกับร่างที่ถูกฝังอยู่ในดินวิญญาณของเธอเริ่มเคลื่อนไหวกลางดึก โดยเฉพาะในคืนที่ฝนตกหนักชาวบ้านเริ่มได้ยินเสียงกรีดร้องแปลกประหลาดที่มาจากใต้พื้นดินเสียงนั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานและมันทำให้หลายคนหวาดกลัว บางคนอ้างว่าพวกเขาเห็นเงาของหญิงสาว ในชุดสีขาวเดินวงเวียนอยู่รอบๆบ้านของนายก้านในยามค่ำคืน ผู้ที่บังเอิญเดินผ่านไปในยามดึกจะพบเห็นเธอเพียงชั่วครู่แต่ไม่ทันที่พวกเขาจะมองให้ชัดเจน เธอก็หายไปในความมืด การแก้แค้นเริ่มต้นขึ้น คืนหนึ่งหนึ่งในลูกน้องของนายก้านที่เคยช่วยจับตัวทศและดาวถูกพบเสียชีวิตอย่างลึกลับศพของเขานอนตาย ในสภาพที่น่าซีด และขยับไม่ได้ราวกับหัวใจถูกบีบรัด ให้หยุดเต้นทันทีเหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกถึงความผิดปกติ และเริ่มเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่นานหลังจากนั้นลูกน้องคนอื่นๆ ของนายก้านก็ค่อยๆล้มตาย ลงไปทีละคนทุกคนเสียชีวิต ในสภาพเดียวกันทำให้ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านในยามค่ำคืนอีกต่อไป ความหวาดกลัวในหมู่บ้าน เมื่อข่าวลือเกี่ยวกับวิญญาณของดาวแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านเริ่มพากันหวาดกลัวพวกเขาเลิกออกจากบ้านในยามค่ำคืน และเริ่มมีการตั้งศาลเล็กๆ ที่ทำจากไม้เพื่อบูชาและขอขมาให้กับวิญญาณของดาวแม้จะมีการบูชาและขอขมาแต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ยอมให้อภัยใครที่มีส่วนร่วมในเหตุการณ์นั้น นายก้านเองก็ตกอยู่ในสภาพหวาดกลัวเช่นกันเขาไม่กล้านอนหลับเพราะทุกครั้งที่หลับตาเขาจะเห็นภาพของดาวที่นั่งอยู่ปลายเตียงมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาตเธอมักจะปรากฏตัว